ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายแหละทุกท่านด้วยครับ อยู่กับกับผมเอง BossggAFK All Content All Everything นั่นเองเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่าประวัติคิวปิดอันเนื่องมาจากวันวาเลนไทน์นั่นเองเนาะจะเป็นยังไงเป็นกันนั้น เราไปรับชมกันได้เลย เทพคิวปิดหรือเทพอีรอน ซึ่งเป็นเทพแห่งความรัก หรือเป็นโอรสของเจ้ามาและเทพีวีนัสโดยคิวปิดถือกันว่าเป็นเทพที่มีรูปลักษณ์ความสวยงาม ที่สุดในบรรดาเทพทั้งหลายและมีฤทธิ์บันดาลให้ใครรักก็ได้ โอเค ต่อมารูปร่างเทพคิวปิดเป็นเด็กผู้ชายที่มีรูปร่างสมบูรณ์ มีปีกและมีธนูเป็นอาวุธ และก็ลูกศรเป็นทองคำต่อมาคือ question and answer จากท่านผู้ชมนั่นเอง ซึ่งซึ่งคำถามจะมีอยู่ สี่ ข้อจากที่เราคัดเลือกมาเองเนาะคำถามแรกจากคุณคุณน้ำ Channel คิวปิดทำอย่างไรให้คนรัก ซึ่งเป็นคำถามที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก ซึ่งคำตอบนั้นก็คือ ธนูและลูกดอกทองคำครับผม เมื่อคิวปิดได้ยิงธนูเล่มนั้นไปแล้ว ลูกศรน่าจะทำให้คู่บ่าวสาวนั้นตกหลุมรักโดยทันทีครับผม คู่สมรสของเทพคิวปิดนั้นคือใคร นั่นก็คือคุณไซคีนครับผม สาม เทพคิวปิดเป็นเทพจักรพรรดิใด เป็นเทพจักรพรรดิความรักของโรมันครับผม สี่ ใครคือไซคีเป็นเจ้าหญิงแห่งราชวงศ์กรีกโบราณ ถึงแม้จะเป็นเพียงมนุษย์ทว่ามีความงามโดดเด่นกว่าวีนัสเทพพีแห่งความงามได้ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปประวัติคิวปิดนั่นเองอ๋ออาจจะค่อนข้างสั้นไปนิดนึงเนื่องจากว่าผมเริ่มจะสอบปลายภาคแล้วผมเลยรีบตัดเลยทีเดียวเชียวนั่นเองเนาะแล้วก็ทำให้คลิปกระชับขึ้นนั่นเองเนาะอืมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจผมกดแชร์ให้รู้กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเองหากคุณคิดว่าการกดไลค์ไม่สะใจพอเนี่ยผมขอเสนอให้คุณมาคอมเมนต์เองการเมนต์การแสดงความเห็นเนาะสวัสดีบ๊ายบายครับทุกคน